สาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน
มาพวกเรามาชมสวน สวนชวนให้ใจชื่นบาน
ที่มาจากชมรมอาสาจากพังงาด้วย
เรา
เป็นการคุยกันสองทางให้สบายๆสอนมาเยอะแล้วตอนนี้คุยบ้าง เมื่อกี้นี้คุณแม่เข้าไปนำ แผ่เมตตาด้านในที่ธรรมชาติบำบัดดร.เจคอบ กำลังสอนอยู่ อ๋อข้างในก็ work มาก คนที่ป่วยเป็นมะเร็งแล้วก็ผู้สูงอายุหลายคน ดูแจ่มใส เมื่อกี้เขาก็เดินอยู่ข้างในตอนนี้เรามีที่เดินจงกรมได้ทั้งบ้านแหละเดินอยู่ข้างใน แล้วก็แจ่มใส บอกตัวเบาเพราะกินน้อยลง แต่ว่าสดขึ้น แล้วก็ ดร.เจคอบพูดว่าเรามีหนทางที่จะเอาพิษออกเนี่ยคือเหงื่อพอดีช่วงนี้ไม่ค่อยมี แสงเนาะไม่ค่อยมีแดดเลยไม่ได้อาบแดด มีเหงื่อมีปัสสาวะมีอุจจาระมีลมหายใจ ลมหายใจเข้าลมหายใจออกนะคะเอาพิษออกด้วยแล้วก็ถ้าเป็นผู้หญิงก็ประจำเดือน หรือว่าถ้าใครรู้สึกว่ามีไข้ หรือเป็นหวัดหรืออาเจียนอย่างนี้ก็เรียกว่าพิษออกแบบ เขาเรียกออกแบบฉุกเฉิน ทีนี้ เรารู้ว่ามันมีบางอย่างที่เราบริโภคเข้าไปแล้ว เราจะสะสมพิษยกตัวอย่างเช่น ในงานธรรมชาติบำบัดเนี่ยนะคะเราจะไม่กินอาหารที่ปรุงแต่งเกิน3ชั่วโมง เช่นอาหารที่แกงแล้วใส่ช่องฟรีซไว้เนี่ยเราถือเป็นอาหารตายแล้วนะคะ อันนี้แลกเปลี่ยนเลยข้างในแล้วก็มาเล่าให้ข้างนอกฟัง น้องปั๊บ สวัสดีนะคะ น้องปั๊บเป็นแฟนคลับคุณยายรุ่นจิ๋ว น่ารักมากมาอยู่ค่ายอริยะสร้างได้ แล้วติดใจคุณยายฮามีคุณยายเป็นไอดอล มาบ่อยๆเราก็ขำดีน่ารัก เราอยากจะบอกว่า ถ้าเราจะเป็นคนที่ไม่ต้องมีพิษมากต้องทำอย่างไร ก็เรื่องที่หนึ่งอย่ากินอาหารที่มีพิษเข้าไป เพราะฉะนั้นอาหารเนี่ยมันจะมีอยู่3ลักษณะง่ายๆก็คือ1อาหารที่ตายแล้ว ก็คืออาหารที่ทิ้งไว้นานแล้วอะลูก หนึ่งอาหารสดก่อน เช่นเรากินน้ำมะพร้าวเนี่ยเราเฉาะมะพร้าวปุ๊บเราดื่มเลยภายใน5นาทีนี้เรากินน้ำมะพร้าวที่สดที่สุดโอ้ที่ยิ่งเก็บมาจากต้นแล้วกินเลยยิ่งสดที่สุดอย่างนี้เข้าใจไหมคะ แต่ถ้าเราเอาน้ำมะพร้าวใส่ถุงไปแช่ตู้เย็นแล้วมากินหรือว่าไปซื้อน้ำมะพร้าวที่เขาใส่ถุงแช่ฟรีซอย่างเงี้ยไม่สดละถึงจะน้ำมะพร้าวเหมือนกันแต่เป็นน้ำมะพร้าวที่ตายแล้ว พอเข้าใจไหมคะ น้ำมะพร้าวเหมือนกันแต่มันมีสดแบบตายแล้ว อันที่สองก็คือ อาหารที่มาจากโรงงาน กระบวนการของการทำที่เป็นโรงงานอุตสาหกรรม แม้กระทั่งซอสต่างๆเนี่ยเรายังต้องทำสดกินเองเลยอะ เพราะฉะนั้นโคลาเป๊ปซี่ มาม่าหรืออะไรอย่างเงี้ยถือเป็นอาหารมีพิษทั้งสิ้นไม่กิน โคคาโคล่านะไม่กิน โคโคนัท <laughs> กิน อย่างเงี้ยก็ต้องฝึกตัวเอง เช้าตื่นขึ้นมาบอกว่า ถ้าไม่กินกาแฟแล้วมันไม่ตื่นเราก็จะเชื่อเราอย่างเงี้ยเชื่อตัวเองอย่างเงี้ยความคิดก็หลอกเราอยู่อย่างเงี้ย แต่พอตื่นขึ้นมาเช้าถ้ามันอยากตื่นจริงๆไปกินน้ำมะพร้าวลูกหนึ่ง มันเป็นน้ำมหัศจรรย์ก็คือมันจะดูดซึมภายใน15นาทีอย่างรวดเร็ว น้ำมหัศจรรย์ในโลกนี้คือน้ำมะพร้าวลูก แล้วบ้านเราก็น้ำมะพร้าวอร่อยกว่าที่อินเดียเยอะเลย ไม่ถึงกับกระอักกระอ่วนแม่ไปกินน้ำมะพร้าวที่ศรีลังกาลูกแดงๆนะมัน แมง เขายังว่าของเขาพิเศษ ของเราเนี่ยเมืองไทยอุดมสมบูรณ์ไม่น่ายากสำหรับการทำงานธรรมชาติบำบัด ใครกินยาบ้างยกมือขึ้น เนี่ยมีหลายคนมาเข้าคอร์สมึนไปเพราะยาแล้วนะหมอเจคอบสั่งงดยาทุกชนิดเลย แล้วสดขึ้นเลย เดี๋ยวจะมีคนชื่ออูเนี่ยกินยาเดือนนึงประมาณสัก120,000คือประเภทโรคหมุนนะคะถ้าไม่กินยาโรคจะหมุนอยู่บ้านต้องมีราวเดินจับไปหมดห้องน้ำเนี่ยมันจะหมุนไปหมดถ้าไม่กินยา เข้าคอร์สธรรมชาติบำบัดรุ่นแรกกับแม่ตั้งแต่มีนาคมเดี๋ยวนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญไปแล้วค่ะแล้วไม่กินยาด้วย เราไม่เคยเชื่อว่าร่างกายเราเยียวยาตัวเองได้อะ แต่จริงๆแล้วร่างกายเยียวยาตัวเองได้ธรรมชาติมันดูแลตัวมันเอง สมัยก่อนเราจะกินอะไรเราก็จะปรุงมากเลยมันต้องอร่อยจนกระทั่งโคนลิ้นเราเนี่ยมันไม่สามารถรับความบริสุทธิ์ของน้ำมะพร้าวเนี่ยนะกินแล้วไม่เคยรู้ว่ามันซ่าเลยแต่พอดีท็อกซ์ออกไปมากๆแล้วเริ่มทำงานธรรมชาติบำบัดต่อไปอีกระยะน้ำมะพร้าวยังซ่าเลยลูก คือโคนลิ้นมันปรับเข้าไปรับรู้เรื่องเหล่านี้น้ำตาลทรายขาวไม่กินแป้งขาวไม่กินข้าวขัดขาวไม่กินเลยนะ น้ำตาลทรายขาวนี่ต้องไม่กินเลยที่นี่จะไม่ใช้เลย จะเพาะถั่วงอกที่เนี่ย1คืนหรือ2คืนแล้วกินเลยเพราะตอนนั้นชีวิตกำลังงอกงามมากเลยแต่ถ้ารอไปสัก3คืนตายแล้ว ถั่วงอกยังกินถั่วงอกหัวโตเลยที่เนี่ยสังเกตไหมฮะ พ่อเอง แล้วเราก็เริ่มกลับมาดูแลชีวิตของเราให้มัน ระวังเรื่องการเอาพิษเข้าไม่นอนห้องแอร์ น้องปั๊บเนี่ยเด็กติดแอร์ มาอยู่ที่นี่เหงื่อสุดเลยเหงื่อไหลคุณยายบอกดีปั๊บเอาพิษออกตั้งแต่เด็กๆลูก <laughs> แล้วยิ่งเหงื่อมันออกมากนะผิวมันก็สดขึ้น ใครนอนห้องแอร์บ้างยกมือขึ้น พวกไม่อนุญาตให้พิษออก แม่ตั้งแต่มีนาที่แล้วไม่นอนห้องแอร์เลยค่ะ โหเวลาร้อนนะคะเหงื่อมันแทบจะท่วมตัวเลยนะแต่เหงื่อมันก็ไม่เหม็นไม่เหนอะหนะเพราะว่าเราก็ระวังเรื่องไม่ให้พิษเข้าอยู่แล้ว มันอาจจะลำบากบ้างเพราะมันอยู่กับความเคยชินแต่พอเราออกจากความเคยชินเดิมเรากลับมาดูแลชีวิตเราใหม่ น้ำเนี่ยเราก็ไม่กินน้ำขวดที่แบบแช่เย็นหรืออะไรนะก็พยายามให้มันสดคั้นผลไม้แล้วก็ดื่มสดเลยอะไรอย่างเงี้ย แม่เนี่ยมีความดันเรื่องความดัน สูง ไตรกลีเซอไรด์คอเลสเตอรอลหมอก็บอกว่าอายุขนาดนี้แล้วมันก็เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นต้องออกกำลังกายมากให้มันออกเราก็เริ่มตั้งแต่ไม่กินเข้าไปมากแล้วก็ไม่ต้องให้มันออก เดี๋ยวนี้ก็ไม่ต้องกินยาความดันคุณหมอไม่มีทางได้เงินแม่แล้ว เวลาไปทีไรหมอจ่ายยาทุกทีเลย เราก็เอามาทิ้งทุกทีเลยเคยทำงานเรื่องพรบสุขภาพให้คนเอายาที่ไม่ได้กินที่หมอจ่ายเนี่ยมารวมกันเป็นภูเขาเบ้อเลยลูกแล้วเงินทั้งนั้นเลยเนี่ยงบประมาณแผ่นดินทั้งนั้นเลย หมอจ่ายเราก็ไม่กินหรอก เราก็ ประเภทดื้อหมอแต่ถ้าไม่เอามาก็เกรงใจว่าหมอจะนะ เดี๋ยวหมอจะดุ <laughs> เดี๋ยวนี้ก็ไม่แล้ว อันนี้ก็เล่าให้ฟังคอร์สข้างในเขาทำงานธรรมชาติบำบัดทีนี้เมื่อกี้แม่ก็พูดว่า พอกายมันเบาเนี่ยใจมันก็จะร่าเริงเห็นอารมณ์มาอารมณ์ไปในหัวใจของเราไม่จมอยู่กับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งและแม่โยงให้เขาเห็นเลยว่า เวลาที่กายเบาใจเบาด้วยเวลาที่ใจเบาพยุงกายขึ้นด้วย เมื่อกี้แม่โทรไปเยี่ยมคนไข้คนหนึ่งเป็นมะเร็งที่ตับ อยู่กับธรรมชาติบำบัดที่จริงควรไปนานแล้วนี่ยังไม่ไปเลยตอนนี้เนี่ยมันเข้าไปถึงกระดูกแต่ยังสู้อยู่โอ้โห คุณนภานี่สู้น่าดู มาเมื่อประมาณสักเดือน ตุลาที่แล้วเนี่ยมานั่งข้างหน้าแม่เนี่ยตัวเหลืองเลย เราก็ทำคอร์สธรรมชาติบำบัด ตอนนี้ยังอยู่ มะเร็งไม่หายหรอกลูก คืนนี้จะให้ดูเรื่องบัวนะคุณหมอต้องดูมะเร็งไม่หายแต่ว่ามะเร็งเป็น ตรงที่มันเป็น ไม่มีความกลัวที่ใจ ไม่มีมะเร็งที่ใจ มีมะเร็งที่กายก็รักษาตามที่มันเป็นแต่ไม่มีความกลัวที่ใจเนี่ยมันสามารถทำให้เราเนี่ยยังรู้ตื่นและเบิกบานได้ยังมีชีวิตที่ยังต่อสู้คุณภาปวดมาก นี่เสร็จจากธรรมชาติบำบัดนี้แม่จะไปเยี่ยม ปวดมาก ขอใกล้คุณยายอีกนิดหนึ่งนะฮะเป็นแบบ มีความสุขดีนะคะอยากดังดอกไม้บานไหมลูก พ่อแม่รักมาก แทบจะเรียกว่าอยู่ในสายตา คุณยายบอก ให้เฝ้าสังเกตไว้แล้วก็ให้เห็นว่าเขาเป็นได้อย่างที่เขาเป็นแล้วเป็นแล้ว เป็นสุขเป็นยังไงเราก็คอยสังเกตไว้ เราจะพบว่าเวลาที่เอาเด็กๆมาศึกษาธรรมะเนี่ย หลายคนต้องแก้ที่พ่อแม่ เพราะว่า พ่อแม่จะ กลัวไปซะหมดว่าลูกจะทำเองไม่ได้ อย่างเมื่อวานนี้ไปที่สมิติเวชใช่ไหมฮะเขาก็มีมุมหนึ่งให้ลูกเนี่ยทำกับข้าว เด็กขนาดนี้ฮะก็ลงไปคลุกไอ้ ผักผลไม้ที่เขายำอยู่คุณแม่ก็ถามว่าอยู่ที่บ้านให้ทำไหมคะ คุณแม่ไปยืนดูเด็กน่ารักไม่ให้ทำค่ะทำไมคะ กลัวทำแล้วไม่ถูกใจแม่ นั่นบอกอ้าวแล้วนี่ล่ะทำไมเขาทำได้อะ เพราะเขาไม่ให้แม่ไปยุ่ง แล้วก็ทำเสร็จไอ้เด็กตัวนิดเดียวมันบอกมาพ่อมาชิม <laughs> มันทำเหมือนแม่เลยมาพ่อมาชิมเหมือนแม่ทำมาลูกมาชิมทำเรียนเหมือนเลย พ่อก็เล่นมุกไม่เป็นนั่งยิ้มอยู่นั่นแหละบอกอ้าวแล้วคุณพ่อมันไม่เข้าไปชิมล่ะ เด็กเนี่ยเขาเรียนรู้ชีวิตเหมือนเล่นขายของอะค่ะ เราต้องดู ที่เนี่ยในช่วงอริยะสร้างได้เนี่ยเราสังเกตเด็กซะจนพ่อแม่วันสุดท้ายเนี่ยเริ่มยอมรับตัวเองว่าลูกเป็นอย่างที่เขาเป็นแล้วเขาเป็นได้ดีกว่าที่เรากลัวอีก อย่ากลัวเลี้ยงเด็กเนี่ย แต่ขอให้เขาอยู่ในพื้นที่ที่เราดูแลว่าปลอดภัยแล้วลองปล่อยให้เขาได้มีโอกาสค่ะ ลากลับ จากไหนล่ะอันเนี้ย จากชลบุรีฝากเด็กๆด้วยนะจะได้ไม่ดึกเกินไปนะจ๊ะอนุโมทนาให้คณะครูที่ชลบุรีมา35เอากระปุกออมสินไปป่ะดีมากแล้วก็วันที่19เผื่อพาเด็กๆมานะเขามาใช้บริการได้เพราะเขาได้ลงมือ ได้ช่วยกันสร้างแล้วนะจ้ะขอบใจจ้ะ ให้เจริญเจริญดีแล้ว เป็นครูนี่ก็ต้องให้กำลังใจ แม่เชื่อว่าถ้าเราสังเกตลูกหลานเราดีๆ แล้วลองให้เขาเรียนรู้กับความสุขความทุกข์บ้าง อย่าซ้ำเติมเขาเวลาทุกข์แต่จงเป็นเพื่อนร่วมทุกข์ บางทีเขาทำอะไรผิดเนี่ยอย่าให้เขากลัวเรา น้องปั๊บทำอะไรผิดไม่ต้องกลัวคุณพ่อนะคะไม่ต้องกลัวคุณยายด้วยนะลูก แล้วถ้าเขาเรียนรู้ที่จะไม่ผิดอีกเราต้องรีบอนุโมทนาเลย เราต้องรู้สึกเลยว่า เด็กสามารถที่จะเข้าใจธรรมะโดยธรรมชาติของเขาสมมติว่าถ้าเถือที่บ้านใดเนี่ยไม่อนุญาตให้ลูกทำอะไรผิดเลยสมมตินะคะและถ้าอะไรผิดเป็นเรื่องมากเลยเด็กคนนี้จะไปทำอะไรผิดข้างนอก ก็เก็บกดในบ้าน จริงไหม ใครมีลูกหลานยกมือขึ้นสิ จริงไหม ถ้าลูกหลานคนไหนไม่พูดกับเราได้ทุกเรื่องแสดงว่าเราอันตรายแล้ว แต่ถ้าลูกบอกว่าวันนี้หนูทำแก้วแตกแม่ก็เป็นปกติใจแม่ไม่แตกอ่ะ เด็กทำแก้วแตกนะ เด็กก็แบบ ผิดแค่เพียงทำแก้วแตกถ้าแม่สติแตกแล้วแวดลูกไปตอนทำแก้วแตกแม่ขาดคุณธรรมนะ เด็กทำแก้วแตกยังไม่ได้บอกว่าเด็กขาดคุณธรรมมันเป็นความ ไม่ชำนาญในเรื่องนั้นถูกไหมลูก แต่ถ้าแม่โมโหตอนที่ลูกทำแก้วแตกแม่ขาดคุณธรรม นั้นเราต้องทำให้เด็กเห็นว่าเรามีคุณธรรมอะค่ะพูดกับเราได้บางครั้งเนี่ยเด็กเขาตวัดเสียงเหมือนกับเขาหงุดหงิดกับเรานะคะแต่ถ้าเราบอกแกอย่ามาขึ้นเสียงกับฉันนะเนี่ยพอกัน แต่ถ้าบอกว่ากำลังจะบอกแม่ว่าทุกข์อะไรเหรอ ถึงแสดงกิริยาอย่างนี้ลูก ก็เล่าให้แม่ฟังนะว่าทุกข์อะไร คิดว่าแม่ไม่เข้าใจอะไรเธอเหรอ ถ้าอย่างเงี้ยเด็กจะหยุดแล้วกลับมาดูว่าแม่พร้อมที่จะฟังเรา แม่คิดว่าอย่างเงี้ยคือธรรมะ อย่าทำให้บ้านมันอยู่ใกล้กันแล้วมันต่างคนต่างเบื่อน่ะ อยู่กับใครแล้วเบื่อคนนั้นน่ะเป็นได้ยังยกมือสิกล้าๆหน่อย กล้าๆหน่อยแล้ว ใครแบบมีบางครั้งรำคาญคนที่อยู่ได้ยกมือขึ้นแล้ว อย่างเงี้ย <laughs> มันส่งสัญญาณว่าจะไปไม่ค่อยรอด แต่ถ้าเรากลับมาดูใจเราเบื่อก็รู้ว่าเบื่อ กลับไปเลยคุณนวลอนงเบื่อก็รู้ว่าเบื่อเบื่อมาเบื่อไปคิดยังไงถึงเบื่อกลับไปดูความคิดทุนของชีวิตก่อนคิดจิตขุ่นมัวหรือเปล่าถ้าอย่างเงี้ยเราเข้าทางเลย แล้วเราอาจจะต้องพูดจริงๆนะคะไปจัดบ้านแล้วก็ทำบ้านมีไว้สักมุมนึงมีระฆังไว้สักอันนึงก็ได้ ตกลงกันเลยว่าถ้าได้ยินเสียงอย่างเงี้ย หมายความว่าคนที่กำลังเชิญระฆังกำลังจัดใจตัวเองให้โอกาสหน่อยอย่าเพิ่งบุกเข้าไปมาก อย่าบุกเข้าไปแกเป็นยังไงล่ะแล้วทำไมล่ะแล้วแต่ อย่างเงี้ยไม่ได้คือเป็นสัญญาณระฆังแห่งสติว่า ขอให้เขาได้ ทบทวน พิจารณาเพื่อการเห็นแล้วไม่เป็นหน่อย และถ้าเผื่อเราจะออกจากมุมที่เราจัดการตัวเองได้แล้วเชิญอีกทีนึง ควรจะมีมุทิตาจิตของคนทั้งบ้านเลย เสียงระฆังครั้งที่สองจะมีคุณธรรมของคนทั้งบ้าน รู้สึกอนุโมทนาเลยไม่ใช่เป็นไงอ่ะ ฉันบอกแล้วไม่ใช่เหรอเนี่ยอย่างนี้ก็ซ้ำเติมเป็นอกุศล แต่ถ้าบอกโอ้ อนุโมทนานะดีแล้วล่ะลูก แม่ก็ไม่ อยาก ให้ความรักของเรามันหงุดหงิดด้วยกันทั้งคู่ เด็กในค่ายอริยะสร้างได้เนี่ย ค่ายแรกเลยเนี่ยเจ้าจิมมี่เนี่ยน่ารักมากเขาเล่นพุทธวิธีชนะมารเหมือนกับรุ่นที่แล้วเนี่ยแหละแล้วเขาอินยังไงแม่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันมันก็เล่นอย่างเงี้ยแต่ว่าครั้งแรกเนี่ยเล่นแบบมืออาชีพเล่นก็เอามืออาชีพมาซ้อมเลย ปรากฏว่า พอจิมมี่กลับบ้านจิมมี่ก็เป็นเด็ก7 ขวบก็ซนมาก มีพลังเยอะก็เป็นเด็กช่างถาม จิมมี่ก็คุยกับแม่ วันนั้นเนี่ยแม่หลุดสติขาด แม่ก็เลยเอามือขึ้นมาผัวหนึ่ง7 ขวบมันถามมาก ถามแบบเด็กเด็กฉลาดน่ะ แล้วมันถามแบบถามอยู่นั่นแหละ ถ้าแม่เขาจะพูดก็บอกถามซ้ำซากไม่ซ้ำแล้วสดคือแม่ก็เป็นซากไปแล้วแม่ก็ ผัวนึง ทันใดเนี่ยที่ตีไปแม่ก็นึกขึ้นได้ว่าคุณยายสอนว่า ไม่มีการสื่อสารกับลูกแล้วคำสอนของแม่จะศักดิ์สิทธิ์เลยถ้าจิตของแม่ขุ่นมัวเขาก็เริ่มจับใจตัวเองได้แล้วเขาก็ ขอโทษลูกคือทันทีนั้นแม่ก็คนนี้ก็เป็นแม่ที่แบบเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะขอโทษลูกแต่ว่ามันมีนิดนิดที่มันขี้โกงหน่อยๆผู้ใหญ่ขี้โกงก็มีนะน้องปั๊บ ผู้ใหญ่ขี้โกงอ่ะไม่ใช่น้องปั๊บขี้โกงคนเดียวนะ แม่เขาก็บอกว่านี่จิมมี่แม่ไม่ได้ตีจิมมี่นะแม่ตีมารในตัวจิมมี่ แม่ขี้โกงอ่ะ จิมมี่7 ขวบนะฮะ มาอยู่ในค่ายครอบครัวแห่งสติเนี่ยค่ะ เขาตั้งสติเลยนะฮะเขายืดอกขึ้นนิดนึงแล้วก็บอกครับแม่ครับ มารในตัวแม่ ตีมารในตัวจิมมี่ต่างหาก <laughs> มันย้อนไหมเนี่ย ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็บอกไอ้นี่ย้อน แต่ครอบครัวแห่งสติเขาบอกว่าต้องฟังแล้วมันพูดจริงมันบอกแม่ไม่ได้ตีจิมมี่หรอกมารในตัวแม่ตีมารในตัวลูกไอ้เราก็คิดว่าจบแล้วจบแล้วละครเรื่องนี้จบแล้ว จิมมี่ไม่จบ เป็นเด็กฉลาดมากแม่ครับ เรามาคุยกันเถอะครับ เรามามีข้อตกลงกันว่าเราต่างคนต่างไปดูแลมารในตัวเรา อย่าให้มารในตัวเราออกมาทะเลาะกันเพราะแม่กับผมรักกัน แม่กับผมรักกัน แต่ที่มาทะเลาะกันมารต่างหากเรากลับไปดูแลมารในตัวเรา พุทธวิธีชนะมารปี 2000 ค่ะจิมมี่เนี่ยค่ะ รุ่นแรก รุ่นนี้ยังไม่ส่งผล ยังไม่มีใครส่งผล Next Day ยังไม่มาส่งผลว่าเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยตามดูแต่ให้เห็นว่าเด็ก7 ขวบเข้ามาปฏิบัติธรรมโดยกระบวนการที่ไม่ต้องมานั่งหลับตาเดินช้าๆหรอกแต่ทำความเข้าใจเขาสื่อสารรู้เรื่องเดี๋ยวนี้เจมมี่เป็นเด็กอายุ14หนวดขึ้นแล้วค่ะปีใหม่ทีก็วิ่งมากราบคุณยายแล้วเล่าให้ฟังว่าปิดเทอมปีนี้ไปไหนมาบ้างงานของจิมมี่ก็คือสะพายย่ามพระฝรั่งและเดินตามพระฝรั่งออกธุดงค์ น่ารักมากเลย
ติดตามฟังรายการสาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน ซอยวัชรพล ถนนรามอินทรา 55 กรุงเทพ 10230
ท้องฟ้า ให้อยู่ร่วมกันเพื่อสุขพึ่งพา ขอแผ่ เมตตา สิ้นทุกข์สุขเธอ